Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่องตาหนุ่ม Channel นะครับพบกับผมนะครับตาหนุ่มนะครับอ่ะวันนี้นะครับ เห็นแปลกๆนะมีไอ้ลูกไอ้นี้ด้วยนะครับเป็นลูกเหม็นเนาะกับถุงอย่างนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวผมขอเล่าก่อนนะ อ่านะครับ เผอิญนะครับวันนี้ผมจะทำคลิปไล่หนูนะครับบอกตรงๆนะครับว่าไล่หนูนะครับผมเพราะว่าผมเจอปัญหานะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับ เอ่อเวลาผมใช้รถเนี่ยนะครับเวลาผมเป่ากองเป่าอะไรเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับรู้สึกว่าจะมีรังหนูด้วยนะครับอยู่ในเอ่อในห้องเครื่องยนต์ผมนะครับรถที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับอ่าทีนี้นะมันก็กลัวว่ามันจะไปกัดสายฟงสายไฟนะครับเข้าไปกัดกองอากาศผมบ้างเข้าไปทำความเสียหายกับสายไฟที่อยู่ในรถยนต์นะครับผมเผอิญนะครับผม ก็เลยหาคลิปเกี่ยวกับการไล่หนูนะครับไม่ได้ฆ่ามันนะไล่มันนะครับผมก็เลยเห็นอยู่หลายคลิปเลยนะครับที่เขาทำกันนะครับคือเป็นการไล่หนูออกไปนะครับผมอ่ะโดยการใช้นี่นะครับลูกเหม็น นี่นะครับลูกเหม็นนี่แหละลูกเหม็นใส่ห้องน้ำเราเนี่ยครับลูกเหม็นดับกลิ่นนี่แหละครับผมอ่าตัวนี้นะครับเขาบอกว่าไล่ได้ดีมากเลยนะครับผมที่ใช้ในห้องน้ำเราเนี่ยแหละนะครับผมอ่าอันนี้นะครับน่าจะซองละสิบบาทนะครับตัวนี้นะพอดีผมซื้อมานานเก็บไว้ในห้องน้ำนะผมจนจำไม่ได้แล้วนะครับว่าผมซื้อมาเท่าไหร่นะครับผมอันนี้นะผมเอาไว้ใส่ห้องน้ำนะอ่าแล้วก็จะมี ซองอย่างนี้นะครับอ่าเป็นซองซิปซองอะไรก็ได้นะครับผมผมไม่ได้กะเกณฑ์ว่าต้องเป็นซองอย่างนี้นะเพราะว่ามันเหลือจากการใช้งานของผมนะครับเพราะว่าผมซื้อมาทำของชำร่วยนะครับมันก็เลยเหลือนะครับตัวนี้เนาะก็เลยนำมา ดี ไอ วาย นะครับที่จะเอ่อเอามาใส่ลูกเหม็นตัวลูกเหม็นตัวนี้นะแล้วก็นำไปแขวนไว้ เอ่อในห้องเครื่องของรถยนต์นะครับผม จะเพื่อนๆจะเอาอะไรก็ได้นะครับผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะไม่ใช่นะครับเอามา ดี ไอ วาย อะไรก็ได้เป็นผ้ามาตัดอะไรก็ได้นะครับเป็นถุงน่องถุงน่องที่สามารถใส่ ลูกเหม็นแล้ว มันสามารถกระจายกลิ่นออกไปได้นะครับมันทำให้เอ่อเวลามดเวลาหนูเวลาอะไรมันเข้ามาในห้องเครื่องเรามันได้กลิ่นปุ๊บมันก็จะหนีไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็เลยจะลองมาทำดูนะครับผมว่ามันจะใช้ได้ผลไหมนะครับผมกับนี่นะครับ ตัวลูกเหม็นไล่หนูนะครับวันนี้อ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่าผมจะทำอย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะทำอย่างไรนะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับก็ต้องแกะตัวนี้ออกมาก่อนนะ แกะซองตัวนี้ออกมาก่อน ผมบอกก่อนนะครับว่าไม่จำเป็นต้องเป็นซองแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นผ้าหรืออะไรก็ได้นะครับนำมา ดี ไอ วาย เพื่อทำเป็นถุงที่จะใส่ลูกเหม็นตัวนี้นะครับนะ ผมไม่ได้กะเกณฑ์ว่าเฮ้ยต้องสวยงามอะไรขนาดนี้นะครับ มันไม่ใช่นะเพื่อนๆพอดีว่าของผมมันเหลือจาก งานที่ผมไปซื้อของมาทำชำร่วยนะครับ ซองอันนี้คือเป็นซองที่ผมเอามาทำชำร่วยนะ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นซองอย่างนี้นะ หรือจะไปหาหาซื้อมาแบบผมก็ได้นะครับ ไม่มีไม่มีปัญหานะครับ การ ดี ไอ วาย ไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์นะครับ ผมทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ลูกเหม็นมันอยู่ในซองนี้แล้วก็ บรรจุลูกเหม็นได้นะครับ ไม่ให้มันหล่นล่วงหล่นนะครับ เวลาขับลงขับรถไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมให้มันแน่นหนาก็ได้นะครับ แต่ต้องมีรูระบายอากาศอย่างนี้นะครับ หรือจะเป็นผ้าเป็นถุงซิปเป็นอะไรก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแกะลูกเหม็นตัวนี้นะครับ อันนี้คือซองนะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะแกะลูกเหม็นตัวนี้นะครับ อ่า นะ แกะลูกเหม็นก่อนนะครับ ลูกเหม็นนะครับ มันจะทำหน้าที่นะครับ เอ่อบางคนก็ว่ามันดับกลิ่นได้นะครับ บางคนก็เหม็น บางคนก็กลิ่นมันจะฉุนนะครับ ผมอ่าแต่สำหรับผมนะครับโอ้โหกลิ่นกลิ่นมันค่อนข้างฉุนนะครับ มันจนแสบคอเลยนะครับสำหรับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มทำเร็วๆกันแล้วกันนะครับอ่ะลูกเหม็นที่ผมใช้นะลูกเหม็นอะไรก็ได้นะครับ ผมไม่ได้เกี่ยงนะครับ ว่าต้องเป็นยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับ ไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับ ขอแต่เป็นลูกเหม็นนะครับ แล้วก็บรรจุลงไปในถุง อย่างนี้นะฮะ นี่นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะบรรจุให้ดูนะ อ่า ก็เอาลงไปเลยครับหย่อนลงไปเลย เอาเยอะๆหน่อยแล้วกันมันจะได้อยู่นานๆนะครับ ผมมันจะ มันมันจะได้ไม่ต้องมาทำบ่อยนะครับ อ่าเอาสัก สี่ห้าเม็ดประมาณนี้นะครับ เอาหกเม็ดก็ได้นี่ครับ ประมาณนี้นะนี่นะครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ รูดอย่างนี้นะครับ มันจะง่ายหน่อยนะเป็นซองอย่างนี้รูดอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ไปผูกกับ ห้องเครื่องของเรานะครับ ผูกยึดไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ที่ลมมันไม่พัดที่มันเอ่อ ที่มันใกล้ๆกับตัว เอ่อกองก็ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผูกตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนดูนะครับเอ่อคือขั้นตอนตรงนี้นะครับ จะเป็นขั้นตอนในการเตรียมลูกเหม็นบรรจุลงถุงนะครับอ่า นี่นะครับได้แล้วถุงหนึ่งนะครับหกหกเม็ดนะครับนี่นะฮะ น่าจะได้นานอยู่นะครับอันนี้น่าจะ ผมว่าน่าจะเป็นเดือนนะครับ ตัวนี้นะ มันสามารถ ไล่หนูได้จริงนะครับไล่แมลงพวกแมลงทรงแมลงสาบพวกอะไรต่างๆนะครับ มันสามารถไล่ได้จริงนะ อ่าได้ถุงแล้วนะครับอ่า เดี๋ยวอีกสักสักสองถุงแล้วกันนะครับอ่า นะครับ กันนะครับ อ่าผมเน้นย้ำนะครับ เอาถุงอะไรก็ได้เอา ดี ไอ วาย อะไรก็ได้นะครับเป็นผ้าเศษผ้าอะไรก็ได้นะครับขอให้มันกระจายกลิ่นออกไปได้นะครับอ่าก็จะใส่ลงไปนะครับ นี่นะครับใส่ลงไปนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับผมคลิปนี้ไม่ต้องมีอะไรยาก มากนะครับค่าใช้จ่ายก็ประมาณสิบบาทยี่สิบบาทไม่เกินนี้นะครับผมก็สามารถไล่ได้เป็นเดือนแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เจอนะครับเจอปัญหาเรื่องหนูมันกัดสายไฟนะครับในรถยนต์ก็สามารถทำได้นะครับโดยการนี่ครับ ดี ไอ วาย อย่างนี้เลยนะครับ นะ นะครับก็ลูดเข้าไปนะครับนี่ก็จะง่ายหน่อยนะครับนี่ลูดเข้าไปก็มีเชือก ไว้สำหรับมัดด้วยไว้สำหรับห้อยด้วยนะครับอ่าตัวสอง นะครับอ่าผมจะเอาสามถุงแล้วกันนะครับอ่าอย่างนี้ นี่ครับ พอทำเสร็จแล้วอ่านี่นะครับหย่อนลงไปนะครับ นี่นะครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับเอาง่ายๆนี่นะครับผม แค่นี้ก็ไล่หนูได้แล้วนะครับนี่นะฮะ นี่ครับซองนี้ก็เอาเยอะหน่อยนะครับ อ่าก็บีบอย่างนี้นะครับก็ได้แล้วสามซองนะครับ นี่นะครับ จะเหลืออยู่ สามสี่ เม็ดนะครับอ่า เอาอีกสัก ซองหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าเอาง่ายๆเลยเอาอีกซองหนึ่งแล้วกัน นะครับเผื่อวางไว้ทั่วเลยนะครับอ่า นี่นะครับ อ่าก็เทลงไปเลย นะครับ นี่นะครับอ่านี่ครับได้แล้วนะครับแค่นี้นะครับ นี่นะครับแค่นี้นะครับนี่ แล้วก็ลูดปึ๊บนี่นะครับ อืมแค่นี้นะครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับ อ่าได้แล้วนะครับแค่นี้ จบแล้วครับแล้วเราก็เอาไปแขวนไว้ที่ห้องเครื่องของรถยนต์นะครับ หรือไม่ก็ที่เราอยากจะไล่หนูไล่แมลงนะครับผมสามารถแขวนได้นะครับผมอ่าวิธีนี้ก็อาจจะใช้ได้ผลเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราไม่ได้ฆ่ามันนะเราแค่ไล่มันนะครับหนูมันจะได้กลิ่นลูกเหม็นแล้วมันจะ ไม่เข้ามาใกล้นะครับแล้วมันก็จะหนีไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่รถดีกว่านะครับว่าผมจะติดตรงไหนบ้างผมไปกันเลยครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับผมอ่าอันนี้นะครับนี่คือเอ่อลูกเหม็นที่ผมใส่ถุงไว้นะครับนี่นะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นนะ ตัวนี้นะครับลูกเหม็นที่ผมใส่ถุงไว้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาติดตั้งนะครับในห้องเครื่องนะครับที่เพื่อนๆนะครับ ให้เห็นกันไปเลยนะครับว่าผมติดตั้งตรงไหนนะครับเพราะว่าหนูมันจะชอบเข้าไปตรงส่วนบริเวณนี้นะครับบริเวณห้องเครื่องเนี่ยสังเกตว่า พวกสายฟงสายไฟนะครับหนูมันก็เริ่มแทะเริ่มกัดแล้วนะครับ ลูกเหม็นที่ผมใส่ถุงไว้นะครับผมที่อยู่ที่เตรียมไว้แล้วนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมจะ ทยอยเริ่มมัดเริ่มมัดนะครับใส่ในห้องเครื่องตามจุดต่างๆนะครับเพื่อไล่หนูนะครับเพื่อกลิ่นมันจะได้กระจายออกไปทั่วห้องเครื่องนะครับสังเกตว่าตรงจุดที่ผมจะติดตั้งนะครับก็คือตรงจุดนี้นะครับผมเพราะว่าหนูมันชอบจะชอบเข้ามาตรงหม้อกรองอากาศตรงนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะให้เห็นชัดๆนะ นี่นะครับจะเป็นหม้อกรองอากาศตรงนี้นะครับผมก็จะติดไว้ตรงนี้นะครับผมก็จะผูกไว้ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับในกิ๊บล็อกตัวนี้นะครับกิ๊บล็อกของ นี่นะครับ อ่านี่นะครับผมก็จะผูกไว้นะครับตรงนี้เลยนะครับ นะเดี๋ยวผมเอากล้องเข้ามาใกล้ๆดีกว่าแป๊บนึงครับ นี่นะครับตรงจุดที่ผมจะผูกคือตรงนี้นะครับผมกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นชัดนี่นะครับ ตรงที่ผมจะผูกคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มผูกกันเลยดีกว่าครับ ตรงนี้นะครับที่ผมจะผูกนะครับ ตรงนี้นะมันเป็นกิ๊บล็อกของกิ๊บล็อกของเอ่อ ตัวกรองอากาศนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มผูกเลยนะครับผูกเข้าไปตรงนี้เลยไม่ต้องกลัวนะครับผมเพราะว่าตรงนี้ลมอะไรมันก็ไม่ไม่ได้ ตีกลับอะไรขึ้นมาอยู่แล้วนะครับผมอ่ะผมจะผูกเลยนะครับ ไปเร็วๆกันเลยนะครับคลิปนี้อ่านี่นะครับ จะผูกให้ดูเลยตรงนี้เพราะว่าหนูมันชอบเข้าตรงนี้นะครับผม อ่านะครับ ผูกไว้เลยนะครับ ผูกยังไงก็ได้นะครับเพื่อรอบหน้าให้เรามันแก้ได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเราต้องมาเติมลูกเหม็นนะครับมันจะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งครับอ่าเรียบร้อยอันนี้ครับ เสร็จแล้วครับผมแค่นี้แหละครับผม ผมได้จุดหนึ่งแล้วนี่นะครับผมจะติดตรงนี้นะ นี่นะครับผมเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับอ่าก็คือตรงหม้อกรองนี้นะครับ ตรงหม้อกรองอากาศผมนะ อ่าเหลืออีก สองห่อนะครับสองถุงนี้นะเดี๋ยวผมจะไปติดตรงฝั่งนู้นละกันเนาะฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าบริเวณนี้มันอาจจะกลิ่นมันอาจจะทั่วแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปติดฝั่งแบตเตอรี่ละกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งแบตเตอรี่ครับ อ่านะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับคือผมจะผูกไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าพัดลมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับพัดลมตรงนี้ก็คือห่างจากใบพัดมาก็เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะผูกไว้ตรงนี้นะเอาง่ายๆเลยนะครับผมอีกซองหนึ่ง นี่นะครับอ่าผมจะผูกไว้ตรงนี้เลยนะครับตรงแถวแถวแบตเตอรี่นี่แหละนะครับเพราะว่าสายฟงสายไฟมันก็เยอะนะแถวนี้นะครับตรงตาไฟรถด้วยนะครับมันจะได้เห็นชัดๆเลยนะครับกลิ่นมันจะได้ออกไปทั่วนะครับ อ่าอันนี้แล้วแต่รถของเพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆคิดว่าตรงจุดไหนนะครับ ตรงจุดไหนก็ตามความเหมาะสมนะครับเพื่อนๆก็ มัดเอาไว้เลยนะครับมันก็จะกระจายกลิ่นได้ทั่วห้องเครื่องนะครับผม อ่านะครับ ก็ผูกเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับอ่าเสร็จแล้ว นี่นะครับผมผมติดไว้ตรงนี้นะ นี่นะครับอ่าเดี๋ยวขอหยับกล้องหน่อย นี่นะครับ ผมผูกไว้ตรงนี้นะ นี่นะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้นะ ตรงตรงบริเวณแบตเตอรี่นะครับผมอ่า ตรงนี้นะครับ หนูมันชอบเข้ามา ตรงตาไฟผมเนี่ยครับ ตรงตารถมันจะมีไฟอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงตาไฟตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะ อ่าเหลืออีกถุงนึงครับ เดี๋ยวผมจะผูกไว้ตรง เอ่อบริเวณตรงนู้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะผูกไว้อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อ่านะครับ อีกถุงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขอผูกไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ มันจะได้ใกล้ กับสายฟงสายไฟนะครับ ตรงนี้สายไฟค่อนข้างเยอะเลยท่อเทออะไรก็เยอะนะครับผม เพราะว่าตรงจุดนู้นก็มี ตรงกองหม้อกองนะครับกองอากาศก็มีอยู่ถุงหนึ่งแล้วนะครับ ตรงแถวนี้ก็มีแล้วนะครับ ผมก็เหลือตรงบริเวณนี้ตรงจุดนี้นะครับ สายไฟสายไฟเมนก็จะเยอะนะครับ หนูมันจะชอบกัดตรงสายไฟเมนเนี่ยนะครับ ผมอ่ะเดี๋ยวผมจะผูกเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมผูกยังไงก็ได้นะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ถุงที่ใส่ตัว ลูกเหม็นก็ ดี ไอ วาย เอาก็ได้นะครับ ผมยังไงก็ได้นะ งาน ดี ไอ วาย มันไม่ได้มีอะไรที่มันตายตัวนะครับทำยังไงก็ได้เนาะให้มันลูกเหม็นมันอยู่ในถุงนะครับ ใช้พงใช้ผ้าใช้อะไรก็ได้นะครับ ผมผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ อ่าสวยไม่สวยก็ขอให้มันไล่ได้นะครับ ผม อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะผูกก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับอ่านี่นะครับ ผูกพอให้มันตึงนะครับ อย่างนี้อ่าได้แล้วนะครับ เวลาลมมันตีก็มันก็อยู่แค่นี้นะครับ มันก็ไม่ได้ไปเข้าไปพงไปพัดกับใบพัดนะครับ ใบพัดอยู่นู่น นะครับอ่าแน่นแล้วก็โอเคนะครับ อันนี้ก็แน่นแล้วนะครับก็โอเคนะ อ่าโอเคครับผม